สมเด็จพระสันตะปาปาฟรังซิสทรงยกแบบอย่างเรื่องการแยกแยะที่จะช่วยเราให้นึกถึงพระเจ้าในเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นโดยมิคาดคิด เช้าวันพุธที่ เจ็ด กันยายนเวลา เก้านาฬิกา สมเด็จพระสันตะปาปาฟรังซิสเสด็จออกพบปะสัตบุรุษในการเข้าเฝ้าทั่วไปประจำสัปดาห์ณลานหน้ามหาวิหารนักบุญเปโตรนครรัฐวาติกัน วันนี้ในคำสอนแบบต่อเนื่องพระองค์ทรงให้ความกระจ่างในเรื่องของการแยกแยะต่อไป โดยทรงหวนนึกไปถึงแบบอย่างของนักบุญอิกญาซิโอแห่งโลโยลาทรงเน้นย้ำถึงการทำงานของพระเจ้าผ่านทางเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นในชีวิตทั้งแบบที่ไม่คาดฝันหรือแบบที่เกิดขึ้นโดยบังเอิญก็ตาม
Nel nome del Padre, del Figlio e dello Spirito Santo. La pace sia con voi.
สมเด็จพระสันตะปาปาทรงเริ่มแบ่งปันโดยทรงหวนนึกไปถึงแบบอย่างของนักบุญอิกญาซิโอแห่งโลโยลาผู้ก่อตั้งคณะเยสุอิต
Cari fratelli e sorelle, buongiorno. Proseguiamo,
รวมถึงเหตุการณ์สำคัญในชีวิตของท่านคราวพักฟื้นอยู่ที่บ้าน
proseguiamo la nostra riflessione
หลังท่านได้รับบาดเจ็บที่ขาจากการสู้รบ
sul discernimento.
และเพื่อมิให้ เกิดความเบื่อ
Questo tempo parleremo ogni mercoledì
หน่ายท่านจึงควานหาหนังสือมาอ่านดีกว่าที่จะนอนพักอยู่เฉยๆแต่ช่างน่าเสียดายที่ใน
sul discernimento spirituale. E per questo
บ้านมีแต่
oggi può aiutarci fare riferimento a una testimonianza concreta.
หนังสือชีวประวัติ นักบุญเต็มไปหมด ครั้นเมื่ออ่านไปอ่านมา ท่านก็เริ่มค้น
Uno degli esempi più istruttivi
พบโลกอีกใบหนึ่งที่ทำให้ ท่านหลงไหล
ce lo offre Sant'Ignazio de Loyola,
และดูเหมือนมันจะกลายเป็นคู่แข่งตัวฉกาจของ
con un episodio decisivo della sua vita.
หนังสือเกี่ยวกับอัศวินที่ท่านชื่นชอบเสียด้วย
Ignazio si trova a casa convalescente dopo essere stato ferito in battaglia a una gamba.
ท่านเริ่มรู้สึกทึ่งไปกับ ภาพลักษณ์ของ นักบุญฟรังซิสและนักบุญ โดเมนิโก จนถึงกับปรารถนาที่จะ
Per scacciare la noia
เลียนแบบอย่างพวกท่าน
chiede qualcosa da leggere.
นักบุญอิกญาซิโอรู้สึกได้ว่า
Lui amava i racconti cavallereschi,
ความคิดของตนเปลี่ยนไปและท่านก็ เริ่มสังเกตเห็นความแตก
ma purtroppo in casa si trovano solo vita di santi.
ต่าง ในอัตชีวประวัติของท่านท่านตั้งข้อสังเกตว่า
Un po' a malincuore si adatta, ma nel corso della lettura comincia a scoprire un altro mondo,
เมื่อท่าน นึกถึงสิ่งต่างๆฝ่ายโลกมันทำให้ท่าน รู้สึกมีความสุขมากๆ
un mondo che lo conquista e sembra in concretezza
แต่หลังจากนั้นไม่นานท่านจะรู้สึกห่อเหี่ยวและโศก เศร้า
con quello dei cavalieri.
ครั้นพอท่านนึกถึงเรื่องการเดินทางไปกรุงเยรูซาเล็มด้วยเท้าเปล่าและฝึกถือความ
Resta affascinato dalle figure di San Francesco, di Santo Domenico
ยากจนอย่างเข้มงวด ท่านกลับพบความสุขที่ไม่ใช่เพียงแต่ในขณะที่นึกถึงสิ่งเหล่านี้เท่านั้น
e sente il desiderio di imitarli.
หากแต่เป็นตอนที่ท่านหยุดนึกถึงมันแล้วด้วย จากนั้นพระองค์ทรงตั้งข้อสังเกตว่า
Di pensieri,
ประสบการณ์ของนักบุญอิกญาซีโอมี
quelli cavallereschi e quelli dei santi.
อยู่สองแง่มุมที่เห็นได้เด่นชัด แง่มุมแรกก็คือเวลา
In questa esperienza possiamo notare soprattutto due aspetti.
เพราะ ความคิดฝ่ายโลกนั้น แรกๆดูเหมือนน่าดึงดูดใจ
Il primo è il tempo,
แต่พอไปๆมันกลับไม่สุขใสเหมือนเดิม
cioè i pensieri del mondo all'inizio sono attraenti,
ทิ้งให้ผู้คนต้องอ้างว้างเปล่าเปลี่ยวและไม่
ma poi perdono smalto e lasciano vuoti scontenti, che lasciano così la
พอใจกับสภาพของตน แต่ตรงกัน ข้ามการ นึกถึงพระเจ้าจะกระตุ้น
cosa vuota.
การต่อต้านบางอย่างเสียก่อน
I pensieri di Dio, al contrario,
และครั้นเมื่อเรายอมรับมันแล้ว
suscitano dapprima una certa resistenza,
มันก็จะนำมาซึ่งความสุข แบบที่ไม่เคยปรากฏมา
ma queste cose noiose dei santi non andrò a leggere.
ก่อน และมันก็จะคงอยู่กับเราตลอดไป
Ma quando li si accoglie, portano una pace sconosciuta che dura tanto tempo.
ส่วนอีกแง่มุม
Ecco allora l'altro aspetto, il punto di arrivo dei pensieri.
หนึ่งจาก ประสบการณ์ของนักบุญอิกญาซีโอก็คือจุดสิ้นสุดของความคิด
Non in modo astratto, generale, ma in,
ซึ่งมันจะมี พัฒนาการของการแยกแยะรวมอยู่ด้วย
nel percorso della nostra vita.
ทำให้เราเข้าใจได้ว่าอะไรคือสิ่ง
Nelle regole per il discernimento frutto di questa esperienza fondamentale,
ที่ดีงามสำหรับเราที่ไม่ใช่นามธรรมแบบกว้างๆ
Ignazio pone una premessa importante
หากแต่เป็นสำหรับการเดินทางในชีวิตของเรา
che aiuta a comprendere tale processo.
อันที่จริงในหลักของการแยกแยะ นักบุญอิกญาซีโอ
A coloro che passano da un peccato mortale
ท่านได้วางรากฐานสำคัญเอาไว้ นั่นก็คือในตัวบุคคลใดผู้ซึ่งเปลี่ยนจากการทำบาปหนักขึ้นไปสู่บาปแห่งความตาย
all'altro, il demonio comunemente è solito proporre piaceri apparenti,
บาปซึ่งศัตรู
tranquillizzarli che tutto va bene,
มันมักจะใช้เพื่อยื่น เสนอความสุขที่จับต้องได้
facendo loro immaginare diletti e piaceri sensuali per meglio mantenerli e far crescere nei loro vi-
ทำให้พวกเขาจินตนาการไปถึงความสุขและความเพลิดเพลินทางราคะ เพื่อพวกเขาจะได้ ถูกกักขังไว้ให้นานขึ้นกว่าเดิม
nei, nei loro vizi, nei loro vizi e peccati.
และทำให้พวกเขายิ่งชั่วและยิ่งเป็นบาปมาก
Con questi lo spirito buono usa il metodo opposto,
ขึ้น แต่ขณะเดียวกันในตัวบุคคลเหล่านี้จิต
stimolando il rimorso,
วิญญาณฝ่ายดีกลับไม่ทำเช่นนั้นแต่กลับใช้วิธีที่ตรงกันข้าม
la loro coscienza con il giudizio della ragione.
ด้วยการทิ่มแทงและกัดกร่อนมโนธรรมของพวกเขาโดยผ่านกระบวนการแห่งการใช้เหตุผล
Ma questo non sta bene. C'è una storia che precede chi discerne, è una storia che è indispensabile conoscere,
มีประวัติของบุคคล
perché il discernimento non è una sorta di oracolo
ผู้รู้จักแยกแยะ ประวัติที่ขาดเสียมิได้ซึ่งเราจะต้องรับ
o di fatalismo, una cosa di laboratorio, no,
รู้ เพราะการ แยกแยะไม่ได้จัดอยู่ในจำพวกของคำทำนาย
come gettare la sorte
หรือว่าการเชื่อในโชคชะตาเหมือนอย่างการโยนหัวโยนก้อย
su due possibilità. Le grandi domande sorgono quando nella vita abbiamo già fatto un
ที่เป็นการเสี่ยงดวงไปกับความเป็นไปได้ทั้งสองแบบ
tratto di strada
แท้จริงแล้วคำถามสำคัญสำคัญเกิดขึ้น ตอนที่เราเดินไปบนหนทางอันยาวไกล
ed è a quel percorso che dobbiamo tornare per capire
ในชีวิต และมันก็เป็นสำหรับการเดินทางนี้ที่เราจำเป็นจะต้องหันกลับมาทำความเข้าใจ
cosa stiamo cercando.
กับสิ่งที่เรา
Se la vita si fa un po' di strada e lì, ma
กำลังเสาะแสวงหา อยู่ คุณพ่อนักบุญอิกญา ซีโอผู้ซึ่งมิได้นึกถึงพระเจ้าเลยตอนที่พบ
perché cammino in questa direzione? Che sto cercando?
ว่าตนได้รับบาดเจ็บจากการสู้รบ
E lì si fa il discernimento. Scusatemi, la lettura non è facile per il sole.
ประสบการณ์ครั้งแรก เกี่ยวกับพระเจ้าเกิดขึ้นตอนที่ท่านเปิดกว้าง รับฟังเสียงของจิตใจ
Ignazio, quando si trovava ferito nella casa paterna,
ที่แสดงให้ท่านเห็นถึงความผกผันของสิ่งนั้นที่มัน
non pensava affatto a Dio o a come riformare la propria vita, no.
ดึงดูดใจตั้งแต่แรก เห็นแต่แล้วกลับทำให้ท่านต้อง ผิดหวัง
Egli fa la sua prima esperienza di Dio
ในขณะที่สิ่งอื่นๆซึ่งอยู่นอกสายตากลับนำพาท่านผ่านพบกับความสุขนิรันดร์
ascoltando il proprio cuore, che gli mostra un ribaltamento curioso. Le cose a prima vista attraenti lo lasciano deluso
อีกแง่ มุมหนึ่งของการแยกแยะก็คือความบังเอิญที่เกิดขึ้นในเหตุการณ์ต่างๆ
e in altri meno brillanti,
ของชีวิต
conoscere cosa succede, cosa,
ในระหว่างการพักฟื้นของนักบุญอิกยาซีโอ
quale decisione prendere, fare un giudizio su una situazione, ascoltare il proprio.
มันช่างโชคร้ายเสียเหลือเกินที่ไม่มีหนังสือเกี่ยวกับอัศวินที่ท่านชอบให้ ท่านอ่านเลยสักเล่ม
Noi ascoltiamo la televisione, la radio, il telefonino,
มีแต่หนังสือเรื่องชีวิตของนักบุญเต็มไปหมด
siamo maestri dell'ascolto.
และนี่ก็คือความบังเอิญที่ทำให้เกิดจุดเปลี่ยน
Ma ti domando, tu sai ascoltare il proprio cuore?
และมันก็เป็นเพียง แค่ ชั่วขณะหนึ่งเท่านั้นที่ท่านได้ตระหนัก ถึงเรื่องนี้
Tu ti fermi per
ซึ่งณ
dire, ma il mio cuore come sta?
จุดนั้นท่านได้ทุ่มเทความสนใจให้กับมันอย่างเต็มที่
È soddisfatto? È triste? Cerca qualcosa?
พระเจ้าทรงทำงานผ่านเหตุการณ์ทั้งที่เราไม่คาดฝันและในเหตุการณ์ที่เป็นเรื่องบังเอิญด้วย
Per prendere delle decisioni belle ci vuole ascoltare il proprio cuore. Per questo Ignazio nella vita di persone
ที่สุด พระองค์ทรง เน้นย้ำไปยังข้อความใน พระวรสาร
non molto diverse da noi.
ของนักบุญ มัทธิวบทที่
I santi erano di carne e osso come noi.
สิบสาม ข้อสี่สิบสี่ เรื่องของอาณาจักรสวรรค์ที่
Le loro azioni parlano alle nostre e ci aiutano a comprendere il significato.
เปรียบได้กับขุมทรัพย์ที่ซ่อนอยู่ในทุ่งนา คนที่พบก็ฝังซ่อนสมบัตินั้นและ
In quel famoso episodio
ยินดีกลับไปขาย
dei due sentimenti che aveva Ignazio,
ทุกสิ่งที่มี มาซื้อนา
uno quando leggeva le cose,
แปลงนั้น พระองค์ทรงสรุปโดยทรง
da esse può nascere un incontro che cambia la vita per sempre,
ตั้งข้อสังเกต ว่า การแยกแยะ เป็นการช่วยเราให้รับรู้เครื่องหมายที่พระเจ้า
come il caso di Ignazio. Può nascere
ทรงสำแดงองค์ในสถานการณ์ที่ไม่คาดคิด
una cosa che ti fa migliorare nel cammino, peggiorare, non so,
หรือแม้ กระทั่งสถานการณ์ที่ไม่
ma stare attenti.
พึงปรารถนาก็ตาม
E il filo che è il conduttore più bello è le cose inattese.
อย่าง เช่นอาการบาดเจ็บที่ขาของนักบุญอิกญาซีโอ รวมไปถึงการที่ท่านได้พบ กับการเปลี่ยนแปลงในชีวิต
Mi muovo io frente a quello. Che il Signore ci aiuti
นี่ก็เกิดขึ้นจาก
a sentire il nostro cuore
สถานการณ์เหล่านี้ทั้งสิ้น
e a vedere quando è Lui che attua e quando non è Lui o altra cosa. Grazie.